I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. I'm really fine.
สวัสดีค่ะ ติงจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติงมาแชร์สูตรลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวดูขาวกระจ่างใสผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น 10 ปี เพียงแค่ 2 สัปดาห์ก็เริ่มเห็นผลชัดขึ้นแล้วค่ะ สูตรนี้ก็จะมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ มีวิตามินอ e และก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูผิวให้เต่งตึง ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยและทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ยังมีโมเลกุลขนาดเล็กที่ช่วยลดการเกิดสิวแล้วก็ฝ้าด้วยค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกมีวิตามิน A B2 แล้วก็ C นะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสรอยฝ้ากระจุดด่างดำจะค่อยๆจางลงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ
I can't control. I miss you, baby.
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไป พอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วค่อยล้างออกค่ะ สูตรนี้ทำพอกเป็นประจำสม่ำเสมอ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ จะช่วยทำให้พวกรอยฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวหน้าที่หมองคล้ำนะคะ จะค่อยๆกระจ่างใสขึ้น พวกรอยฝ้ากระจะค่อยๆจางลงค่ะ ผิวหน้าดูขาวกระจ่างใส ผิวหน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้นจนเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไปลองทำสูตรนี้พอกหน้ากันดูนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ